สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เรื่องลาโง่กับสิงโต เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสิงโตเจ้าป่าอยู่ตัวหนึ่ง มันมักจะออกล่าเหยื่อเพียงลำพัง และทุกครั้งก่อนออกล่า ก็ต้องส่งเสียงร้องคำรามลั่นป่า ตามสัญชาตญาณทุกครั้งไป ในช่วงแรก ก็มีสัตว์ให้สิงโตได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญ แทบจะไม่ต้องออกแรงวิ่งตามให้เหนื่อยสักนิด แต่ช่วงหลังมานี้ เหล่าสัตว์ที่ตกเป็นเหยื่อทั้งหลาย เริ่มรู้ว่าก่อนออกล่า เจ้าป่าจะชอบส่งเสียงคำรามดังก้อง แม้มองไม่เห็นตัวของมัน แต่ก็พอเดาได้ว่าเสียงนั้นมาจากทิศทางใดกันแน่
เสียงสิงโตดังคำรามอีกแล้ว น่าจะดังมาจากภูเขาลูกนั้นแน่เลย
เสียงกวางหนุ่มหันไปบอกเจ้าหมูป่าที่กำลังแทะผลไม้อย่างเอร็ดอร่อย หมูป่าหันควับขึ้นมา ด้วยท่าทางตกใจ
ถ้าอย่างนั้น เรารีบวิ่งไปหลบที่แม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า
หมูป่าเอ่ยชวนเจ้ากวาง แล้วทั้งคู่ก็รีบวิ่งออกไป พร้อมตะโกนบอกสัตว์ตัวอื่นๆให้หนีไปทางแม่น้ำกัน
สิงโตมาแล้ว สิงโตมาแล้ว มันกำลังจะมาล่าเหยื่อแล้ว รีบวิ่งหนีเร็ว ไปอีกฝั่งของแม่น้ำกันเลยพวกเรา
เสียงหมูป่าและกวางหนุ่มร้องเตือนด้วยความตื่นกลัว เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เหล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเลยไหวตัวทัน พากันวิ่งหนีออกไปอีกทาง ทำให้สิงโตเจ้าป่าต้องตามไปสุดฝีเท้า กว่าจะได้กินเหยื่อแต่ละครั้ง ก็เหนื่อยจนแทบหมดแรง
เห็นทีจะวิ่งไล่ตามเจ้าสัตว์ป่าพวกนี้ไม่ไหวแล้วเรา คงต้องหาแผนการใหม่ซะแล้ว
อยู่มาวันหนึ่ง สิงโตรู้ว่ามีลาโง่ผู้ชอบโอ้อวดอยู่อีกฟากของป่า ทำให้มันคิดแผนใหม่ได้ จึงออกเดินทางไปชวนให้เจ้าลาตัวนั้นมาเป็นเพื่อนล่าเหยื่อด้วยกัน
เจ้าลาหนุ่มผู้ปราดเปรื่อง ตอนนี้ข้ากำลังหาเพื่อนมาล่าเหยื่อด้วยกัน เจ้าสนใจอยากจะมาเป็นคู่หูรู้ใจกับข้าหรือไม่
สิงโตกล่าวกับลาอย่างมีเลสไน เมื่อลาได้ยินอย่างนั้นแล้ว ลาก็ดีใจ ไม่คิดว่าสิงโตผู้น่าเกรงขามจะมาขอเป็นเพื่อน
ท่านเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ มาชวนข้าด้วยตัวเองอย่างนี้ มีหรือที่จะปฏิเสธ ถ้าอย่างนั้นเราไปล่าเหยื่อด้วยกันเถิด สิงโตเพื่อนรัก
เจ้าลาโง่กล่าวด้วยความซื่อ ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วสิงโตไม่ได้มองว่ามันเป็นเพื่อนสักนิด แถมยังยินยอมตามเจ้าป่าไปแบบไม่มีข้อแม้อีกด้วย เมื่อเวลาออกล่าเหยื่อมาถึง สิงโตใช้กลอุบายให้ลาซ่อนตัวในพุ่มไม้ แล้วก็เปล่งเสียงออกมาแบบดังที่สุด
เจ้าซ่อนตัวในพุ่มไม้นี่นะ ลาเพื่อนรัก พอข้าเดินไปถึงฝั่งตรงข้าม เจ้าก็ร้องคำรามเสียงอันน่าเกรงขามมาได้เลย
สิงโตพูดพร้อมวิ่งไปอีกทาง
เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเลย สิงโตเพื่อนรัก
จากนั้นลาโง่ก็คำรามออกมาสุดกำลัง พอสัตว์อื่นได้ยินเสียงประหลาดของมันก็เลยตกใจ แล้วพากันวิ่งหนีไปฝั่งที่สิงโตดักเอาไว้อีกทาง วันนั้นสิงโตเจ้าเล่ห์เลยมีเหยื่อให้กินแบบไม่ต้องออกแรงวิ่งอย่างที่เคยเป็น ส่วนเจ้าลาโง่ก็เที่ยวเล่าเรื่องที่ตนทำกับสิงโตอย่างโอ้อวดไปทุกที่ที่เดินผ่าน โดยไม่รู้เลยว่าสัตว์อื่นต่างพากันหัวเราะเยาะที่มันโดนเจ้าป่าหลอกใช้เอาเสียงประหลาดประหลาดมาสร้างผลประโยชน์ให้แก่ตนเอง เสียงคำรามประหลาดประหลาดนั่นคือเสียงของเจ้าลานี่หรอกเหรอ <laughs> กวางหนุ่มบ่นกับหมูป่าพร้อมหันมาหัวเราะเยาะในความโง่ของเจ้าลาตัวนั้นกัน นิทานก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดได้แบบไม่รู้ตัว วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสิงโตชวนใครมาเป็นเพื่อนในการออกล่าเหยื่อคะถูกต้องค่ะ เจ้าลานั่นเอง สิงโตให้ลาไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนคะเด็กๆถูกต้องค่ะ แอบอยู่หลังพุ่มไม้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย